มีกี่ดอกมันติดหมดเลย
ในต้นเดียวนี่มันมาหลายรุ่นเหลือเกิน ภาวะแย่งอาหารกันในต้นของเราแทบไม่มีเลย อาหารดีอาหารถึงไม่ต้องกลัวอะไรแล้วพี่
อืม
ทำใบก็ใช้ตัวนี้มาฟื้นต้นจากต้นโตมๆ
ใช่
ใบก็กลับมาสวย
ใช่
พอถึงเอ่อดอกแล้วก็ย้ำท้องแขน วันนี้วันที่ยี่ห้ายี่ห้ามกรานี่อากาศมันผันผวนหน่อย
เออ ปีนี้
ทำให้เรามาหลายรุ่น แต่ก็ยังติดโคนอยู่นะติดโคนติดกลางลำต้นของพี่ก็มีนะครับ
เออใช่
ที่สำคัญคือวันนี้มาหลายรุ่นของพี่เนี่ยมันเอาอยู่
เออ
ใช่ไหม
อา ติดหมดเลย
ดอกบานหางแย้ไข่นกไข่ไก่ผองนม เอาทั้งหมดเลย
เออ เอาแต่เกลี้ยงเลยแต่ความจริงไม่เหลือนะลูกเถากันเออ
ลูกโอ้ลูกใหญ่ แล้วนี่ไม่ใช่เป็นชะนีแล้วน่ะ เป็นชะนีก้านยาวไปเลยนะน่ะอืม
ชะนี ชะนีมันร่วงร่วงง่ายจะไปหา
อืมนู่นน่ะวันนี้ลูกเลยฝ่องนมมาแล้วนะ
อา
ตรงตรงบิดตรงเบี้ยวแทบมองไม่เห็นเลยนะ
อา
ทั้งทั้งที่มีในต้นเดียวนี่มันมาหลายรุ่นเหลือเกิน
มีไหมคะ ต้นที่ดอกไม่มาเลย
ไม่มีอะ
มาทุกต้นเลยเหรอคะ
มาทุกต้น
โอ้ชื่นใจ
ก็ไม่อ๋อปีที่แล้วนะ
ปีที่แล้วอะร่วงเกลี้ยงเลย เนี่ย อย่างเงี้ย เพราะนั้นแล้วมันจะร่วงออกมาเลย ไอ้นี่ขนาดไปกลางมันยังไม่หลุดเลย
อืม
อืม
ตอนเนี้ยใบมันเกิดแล้ว
รอดนะ
ตอนนั้น ตอนนั้นมีแต่ก้าน
อ่า
ใบไม่มี
เลยนะนี่เรื่องการออกไม่ออกนี่ นี่
อืม
นี่ มาทุกจุดครับ
นี่ถามคนใช้จริง ดอกมายากไหมคะพี่วิเชียนปีนี้
เออ ไม่ยากหรอก
เออ
ปีที่ทุกคนบ่นว่าดอกทำยากเนาะ
เออ
เออ
เออ ไม่ยาก
เออแต่ของเราถ้าขึ้นไป
แต่แต่พูดไปเดี๋ยวเขาหาโม้อีก
ใช่ไม่รู้จะโม้ยังไงพี่มันก็เห็นนะหลักฐานมันฟ้องหมดเลย
วันนี้ ปีที่ทุกคนบ่นว่า โอ้ยดอกมายากอากาศไม่ดีแต่ของพี่วิเชียนดอกมาง่ายปะคะ
อืม อะไร
มีทุกรุ่น
เข้าโคน
<laughs> มีทุกรุ่น
เข้าโคนเข้าต้น
มีทุก มีเวลาว่างก็ให้มันต้าวเลย
รุ่น
พอลมมาแล้ว พอมันร่วงมา ไม่อยากเข้าสวนเลยอะ
หมดกำลังใจ
หมดกำลังใจอุตส่าห์ โอ้โฮ
เก้าโยงให้ได้นะ
เออ ทั้งทำทั้งโยงทั้งปีน ทำทุกอย่าง แต่ผลสุดท้าย ลมมาเดี๋ยวเอาร่วงบานหมด
ไปเจอแล้วก็ไปครับเออแล้วก็ใส่ยา.